แตกเต็มปีให้อีกแล้วนะครับเต็มอิ่มกันทุกคนต้องบอกว่าเต็มข้อเต็มแข้งสำหรับในครอบครัวของเรานะครับชุดสูงแรกชุดโครงการชุดงานร้อยต้องบอกเลยว่ายังเดือดส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับส่วนชุดโครงการ3ของเราวันนี้ตัวแรกมองไปทางโตริโนจะเจอกับนาโปลีในบอลกันโซซีเรียอาเตะกันเวลา3ทุ่มมาดูฝั่งโตริโนผลงานช่วงหลังเรียกได้ว่าเอาแน่นอนไม่ค่อยได้3เกมหลังชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองส่วนนาโปลีก็ไม่ต่างกันเรียกได้ว่าย่ำแย่พอกันนะครับแพ้2จาก3เกมหลังแต่ต้องบอกว่าด้วย head to head ด้วยการเจอกันนาโปลีเก็บชัยไปได้3เกมจาก3เกมหลังครับมาเกมนี้แม้ไปเยือนผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาแน่นอนเปิดมาเสมอแบบนี้ยังไงเกมนี้ผมมองว่านาโปลีขยี้ แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่2ขอมองไปทางกาลาตาสลายจะเจอกับคอนยาสปอร์เตะเวลา 4 ทุ่ม 59มาดูฝั่งกาลาเรื่องฟอร์มและขุมกำลังเรียกได้ว่าตึงเปี้ยนะครับแถมเกมในบ้านไม่แพ้ใครมา5เกมติดๆนะครับส่วนคอนยาสปอร์ก็เอาแน่นอนไม่ค่อยได้ด้วย3เกมหลังชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นทั้งคู่เจอกันในบ้านใครโอกาสชนะแทบจะ 100% มาเกมนี้ได้เล่นในบ้านกาลาฟอร์มกาลาดีด้วยผมมองว่ายังไงเกมนี้กาลาพาวิน แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายเลยขอมองไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในบอล FA เตะกันเวลา 3 ทุ่มมาดูฝั่งแมนซีนะครับแมนซิตี้เป็นทีมที่เรียกได้ว่าขุมกำลังแข็งแกร่งอยู่แล้วนะดีกรีเจ้ายุโรปนะครับความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงตึงเปี้ยมาเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ที่อยู่คนละระดับนะครับยิงฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยสำหรับฮัดเดอร์ฟิลด์2เกมหลังคือแพ้2เกมติดแต่ต้องบอกว่าแมนซิตี้เกมนี้เจ็บบานครับฮาแลนด์โดกูน่าจะยังบาดเจ็บส่วนเดอะบอยน่าจะไม่ได้ลงนะครับตัวสำรองเกือบทั้งทีมผมมองว่าจะยิง3เม็ดมันเยอะเกินไปยังไงเกมนี้ขอใส่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ3คู่ในเน้นของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ